โตโยต้าลีกครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ครับ ปรากฏว่ามีคู่บิ๊กแมตช์ครับเป็นการเจอกันระหว่าง สอง ทีมยักษ์ใหญ่อันดับ สอง และ สาม ของตารางไทยพรีเมียร์ลีกระหว่างชลบุรี เอฟ ซี พบกับคู่ปรับเมืองทองยูไนเต็ดมีเสียงของผู้บริหารทั้งสองทีมมาฝากกันด้วยครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นงานที่หนักนะครับ เพราะว่าเมืองทองก็เป็นทีมที่ดีนะครับทีมหนึ่งในลีกเมืองไทย แต่อย่างไรก็ตามครับด้วยเส้นทางของฟุตบอลแล้วเนี่ยตอนนี้เข้ามาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย จะเจอใครก็ถือว่าหนักทั้งหมด
ผมเชื่อว่าถ้าเราต้องการเป็นแชมป์เราต้องชนะให้ได้ทุกทีมนั้นไม่ไม่รู้สึกหวั่นเกรงแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เป็นทีมที่มีความคุ้นเคยอยู่แล้วทั้งสองทีมรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ รู้ในเชิงฟุตบอลเป็นอย่างดีเราเชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกเรามั่นใจว่าเราจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ส่วนผลการประกาศประกบคู่ที่เหลือครับบุรีรัมย์ พี อี เอ จากฝูงไทยพรีเมียร์ลีกจะพบกับผู้ชนะระหว่าง บี อี ซี เทโรศาสนะกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี เชียงรายยูไนเต็ดจะพบกับการท่าเรือไทย เอฟ ซี อีกคู่พัทลุง เอฟ ซี จะพบกับ เอฟ ซี ภูเก็ตก็เป็นบิ๊กแมตช์ภาคใต้ครับโดยนัดแรกจะแข่งขันในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมและนัดที่สองจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมต่อไปครับ